หวังไกลสุดฟ้า หนึ่งคนกล้ายังตามฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน พรุ่งนี้ฝันจะกลับมา
หวังของชาติอยู่ที่ปลายหมัดคน เราจะไปให้ถึงวันนั้น M-150 ร่วมสร้างประวัติศาสตร์เหรียญทองโอลิมปิก
หวังไกล ยังตามฝัน ใจเกินร้อยร้อย
ถ้าถามว่าผมหวังไหมผมบอกว่าเกินร้อย
ปีนี้มาด้วยความมั่นใจ
ครั้งนี้ต้องขึ้นแป้นให้ได้
พร้อมสู้เกินร้อย เพื่อเหรียญทองเหรียญแรกของชาวไทย เราจะไปให้ถึงวันนั้น M-150 ร่วมสร้างประวัติศาสตร์เหรียญทองโอลิมปิก
เขาว่าบั้นปลายชีวิตนักมวยจะตกต่ำ ผมว่า ไม่จริงเสมอไป
นักมวย ขึ้นยากตกง่าย ถ้าเราทำตัวให้มีค่าทุกอย่างก็จะคงที่
จะได้เหรียญทองหรือไม่ได้เหรียญอะไร สู้เกินร้อยเข้าไว้ ก็ชนะใจคนไทยอยู่แล้ว
เพราะสู้มาเต็มที่เพื่อคนไทยไม่ว่าเมื่อไรเราก็จะสนับสนุนคุณโอสถสภาสนับสนุนการกีฬาเพื่อพัฒนา
หวังไกลสุดฟ้า หนึ่งคนกล้ายังตามฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน พรุ่งนี้ฝันจะกลับมา
ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ วันที่คนไทยเป็นหนึ่ง M-150 ผู้ไทยที่ได้มีส่วนร่วมสร้างประวัติศาสตร์เหรียญทอง
ผมเดินตามทางของพ่อมาตลอด ความกล้าของพ่อ ทำให้ผมไม่เคยกลัว ใจของพ่อ ทำให้ผมไม่ยอมแพ้ และทุกคำพูดของพ่อทำให้ผมเป็นคนดี วันนี้ วีรบุรุษในใจผมเสมอมา
ถึงพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปแต่ความดีไม่เปลี่ยนแปลงพลังเอ็ม พลังใจเกินร้อย
วันที่ตกต่ำที่สุดในชีวิต คือวันที่ผมรู้จักคำว่าแพ้ วันนั้นผมได้รู้ว่า คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุด คือใจผมเอง ผมทิ้งความอ่อนแอทั้งหมด เพื่อบอกตัวเองว่า ไม่มีวันนั้นอีกแล้ว
ชัยชนะยิ่งใหญ่เริ่มที่ใจตัวเอง พลังเอ็มพลังใจเกินร้อย
นี่คือครั้งสุดท้าย ทุกอย่าง จ เป็นความทรงจำของผมคนเดียว หรือของคนไทยทั้งประเทศ ขึ้นอยู่นี้ สิ่งที่ผมได้รับถึงจะไม่สูงสุด แต่สำหรับผม มันคือการรอคอยมาทั้งชีวิต
ปลายทางของความพยายามคือความสำเร็จ พลังเอ็มพลังใจเกินร้อย
ผมจะยอมรับความพ่ายแพ้ แค่วันนี้
การต่อสู้สำหรับผม ไม่เคยมียกสุดท้าย
เพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครแพ้ได้ตลอดชีวิต
ความพ่ายแพ้คือบทแรกของชัยชนะ พลังเอ็มพลังใจเกินร้อย
จำความฝันตอนเด็กๆของคุณได้ไหม ที่คุณเคยอยากเป็น ความรู้สึกตรงนั้นยังอยู่กับผมตลอด สิบกว่าปีแล้ว ผมยังตามอยู่ เพราะผมรู้ดีว่าความฝัน ไม่เคยเดินมาหาใคร
พลังเอ็มพลังใจเกินร้อย
วันที่เราทุกคนต่างนึกถึงชัยชนะของตัวเอง ความคิดของพวกเขา มีแต่ชัยชนะของคนอื่น เขาทำให้เรามีชื่อเสียง มีทุกอย่าง โดยที่พวกเขา ก็ยังคงอยู่ข้างหลัง เหมือนเดิม
ชัยชนะไม่ได้เกิดจากนักรบแค่คนเดียว พลังเอ็มพลังใจเกินร้อย
จากคนเป็นล้านล้าน ฝากฝันครั้งนี้ไว้ เส้นทางสู่เส้นชัยจะคว้ามาอีกครั้ง รวมกันเป็นพลังฝันครั้งยิ่งใหญ่ให้ธงไตรรงสูงสุดฟ้า ให้โลกนี้รู้ไว้รู้ว่าคนไทยใจเกินร้อ
M หนึ่งร้อยห้าสิบ
ย
ร่วมสร้างประวัติศาสตร์เหรียญทองโอลิมปิกอีกครั้ง
จากคนเป็นล้านล้าน ฝากฝันคำนี้ไว้ เส้นทางสู่เส้นชัย จะคว้ามาอีกครั้ง เป็นพลังฝันครั้งยิ่งใหญ่ให้ธงไตรรงสูงสุดฟ้า ให้โลกนี้รู้ไว้รู้ว่าคนไทยใจเกินร้อ
M หนึ่งร้อยห้าสิบ
ย
ร่วมสร้างประวัติศาสตร์เหรียญทองโอลิมปิกอีกครั้ง
จากคนเป็นล้านล้าน ฝักฝันครั้งนี้ไว้ เส้นทางสู่เส้นชัยจะคว้ามาอีกครั้ง
อีกครั้งที่โลกรู้ว่าไทยทำได้ จากพลังหมัดและพลังใจเกินร้อย อีกหนึ่งเหรียญทองโอลิมปิก ที่คนไทยรวมใจสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน M-150 ภูมิใจที่ร่วมสร้างประวัติศาสตร์เหรียญทองโอลิมปิกอีกครั้ง
สู้ไหมพี่จัน สังเวียนไหนผมก็สู้ด้วยใจเกินร้อย
เอ็ม ร้อยห้าสิบ ภูมิใจวีรบุรุษใจเกินร้อย วิจารณ์พลฤทธิ์พลังเอ็มพลังใจเกินร้อย
นานเพียงใดพวกเขายังเป็นวีรบุรุษในหัวใจคนไทยตลอดกาล เราภูมิใจที่ร่วมสร้างประวัติศาสตร์โอลิมปิกตลอดสองทศวรรษ M ร้อยห้าสิบ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์โอลิมปิกคู่กับคนไทยตลอดไป
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวถ้าเพื่อเมืองไทยคนไทยเราให้ก่อน ให้ก่อน ถ้าเราคนจริงที่ทำทุกสิ่งอย่ามิดไม่คิดผ่อน ไม่คิดผ่อน ไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ต้นแบบคนไทย อาจจะเกินไปหน่อยค่อยคนคนอื่นใส่พลังใจร้อยพันหมื่นพวกเราพอพาสู้รู้รู้กันอยู่ว่าคนไทยใจเกินร้อย คนเกินร้อย
ร่วมเป็นพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยคว้าชัยโอลิมปิก
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวถ้าเพื่อไทยคนไทยเราให้ก่อน ให้ก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรทุ่มเทดวงใจลงไปเลยทั้งก้อนไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ต้นแบบคนไทย ใจเกินร้อย
ร่วมเป็นพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยคว้าชัยโอลิมปิก
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหว ถ้าเพื่อเมืองไทยคนไทยเราให้ก่อน ให้ก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรทุ่มเทดวงใจลงไปเลยทำก่อนไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ต้นแบบคนไทย ใจเกินร้อย
เราภูมิใจในพลังนักกีฬาไทยทุกคน
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
สามสิบ ปีมาแล้ว คนไทยได้ดีใจกับเหรียญชัยประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะรวมพลังกันอีกครั้ง ส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทย คว้าชัยในโอลิมปิก สองพันแปด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โอสถสภา
หกสิบล้านหัวใจ จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะคว้าความฝันจะไปให้ถึง เส้นชัย เชียร์ไทยให้สุดใจ พลังไทยสุดสุดใจ เชียร์ไทย หัวใจเกินร้อ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ย
โอสถสภา
หกสิบล้านหัวใจ จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน พลังใจที่มุ่งมั่นคว้าฝัน สู่เส้นชัย พลังไทยสู้สุดใจ คว้าชัย
ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาไทยที่คว้าชัยในโอลิมปิก สองพันแปด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โอสถสภา